www.clip.กะฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเปียกขปุ่นบายกระชอนนะครับกะฉ่อนพาเที่ยววันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับและสถานที่ตรงนี้ก็คือพระอุโบสถของวัดอรุณนะครับ
สวัสดีครับ
เราจะมาสอบถามที่มาที่ไปเกี่ยวกับพระอุโบสถหลังนี้นะครับ สวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับสวัสดีครับเปียกครับ
คำบอดในวัดนี้มานานมาก
ครับก็ถือว่า จุดที่เป็นไฮไลท์ของวัดอรุณเลยก็คือ
ครับ
ภายในพระอุโบสถของวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้
ครับ
นะเพราะว่าวัดอรุณราชวรารามมี พระประธานซึ่งมีความสำคัญ เป็นพระพุทธรูป ที่มีความสวยงาม
ครับผม
นะเป็นพระพุทธรูปประจำรัชกาลที่สอง ในสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
โอ้นี่สมัยรัชกาลที่สองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็รูปพระพักตร์เนี่ยรูปองค์หน้าของพระเนี่ย
ครับ
นะล้นเกล้ารัชกาลที่สองทรงปั้นด้วยพระองค์เองนะ
ด้วยฝีมือพระหัตถ์ของพระองค์เลย
ฝีมือฝีมือของพระองค์เลย
โอ้โห
นะครับแล้วก็ยังมีความสำคัญนะใต้ฐานทุกทีเนี่ย
ครับ
ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระสรีระสังขารของล้นเกล้ารัชกาลที่สองด้วยโอ้โห นะ
น่าสนใจมาก
ก็ยังถือว่ามีความสำคัญและเป็นไฮไลท์ของวัดอรุณเลย
ครับ
นะพระพุทธรูปองค์นี้ทรงมีพระนามว่า พระพุทธธรรมิสรราช โลกธาตุดิลก
โอ้โห
นะเป็นพระนาม ที่มีความ ไพเราะเพราะพริ้งเป็นอย่างมาก
โอ้โหอย่างนี้ไม่แปลกใจเลยฮะที่แต่ละวันนี้ชาวต่างชาติเดินมากันมากมายเลย
นะ ครับก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ก็จะดูมีการขึ้นห้างนะ
ครับผม
ที่จะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วคุณมองลวดลายดูครับ
โอ้โห
ลวดลายของจิตรกรรมฝาผนัง
ครับ
นะจะสาธยายถึงเรื่องราวในพระพุทธประวัตินะซึ่งฝีไม้ลายมือเนี่ยนะ200 กว่าปีแล้วคุณเปียก
โอ้โหกิจกรรมฝาผนังนี่ก็บ่งบอกถึง
นะ วัฒนธรรมเขามีความสง่างาม
สมัยนั้นเลย
ใช่ครับเป็น ช่างในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นผู้ วาดด้วยมือนะ แล้วความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนังในวัดอรุณราชวราราม หาที่เทียบไม่ได้
กิจกรรมนี่มีมาตั้งแต่สมัยนั้นหรือว่าเรามา วาดขึ้นใหม่
ก็มีการ ซ่อมแซมบ้างในบางกรณีแต่ภาพกันเดิมนะภาพเดิม
คงไว้แบบเดิม
ภาพเดิม
ชำรุดเราก็แต่งเติมนิดๆหน่อยๆ
ครับใช่ครับจะเป็นลวดลายการลงรักปิดทองนะคุณดูบาน หน้าต่างนะ
ครับ
ก็จะมีกล่าวถึง ต้นพระกรีผล
โอ้
นะที่หน้าประตูพระอุโบสถนั้นนะ น่าจะกล่าวถึงต้นพระกรีผลในตำนานของฝ่ายพระพานโอ้ นะเขาบอกว่ามาถึงวัดอรุณแล้วถ้าใครไม่ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรพระประธานในพระอุโบสถถือว่ามาไม่ถึงนะคุณเปียก
ถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึง นะด้วยบุญญาวาสนาถึงส่งเสริมให้มาถึงตรงนี้ได้ นะแล้วก็ทางหน้าประตูนี่ก็ยังมีหน้าบันของพระพุทธนฤมิต
อ่าฮะ
เขาบอกว่าคนที่มา ไหว้ขอพรพระพุทธนฤมิตหน้าประตูทางเข้าพระอุโบสถของวัดอรุณเนี่ยก็จะมี ความมั่นคงความแข็งแกร่ง นะในด้านสุขภาพร่างกาย
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นวัดในตำนานวัด
นะ
อารามหลวง
พระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหาร
ครับที่อธิบายไปทั้งหมดแล้วนี้พอคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมครับแหมอยากให้ท่านผู้ชมมาชมด้วยตัวเองมาศึกษาด้วยตัวเองว่าวัดอรุณว่าราชวรารามของเรานั้น
ครับ
มีอะไรมากมาย
ครับ
นะครับครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อน .com มอบให้กับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะครับที่ทาง www กะฉ่อน .com
ครับ
Socialcam ก็กะฉ่อน .com นะครับถ้าไปทาง YouTube นะครับที่ค่ายเพลงกะฉ่อน
ครับ
.com และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ด
ครับ ครับ
อีกหนึ่งช่องทางครับ www คลิปกะฉ่อน
ครับ
.com
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่หยองมากนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับสวัสดี
เดี๋ยวพาผมไปทัวร์ต่อนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปอีกหลายที่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน .com